สวัสดีครับวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ในจังหวะของเดือนมิถุนาโดยเฉพาะวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนาหรือสองสัปดาห์แรก ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักโหราศาสตร์ นำหลักเด่นๆทั้งหมดประมาณสี่ราศีมาฝากราศีแรกก็คือราศีพิจิก ราศีที่สองราศีธนู ราศีที่สามก็คือราศีมังกรราศีที่สี่ก็ราศีมีน ฉะนั้นสี่ราศีนี้ก็มีความโดดเด่น ในแต่ละราศีก็มาฟังดูครับว่า ในหลักโหราศาสตร์ เป็นการคาดการณ์ในแง่มุมต่างๆมีอะไรบ้างมาติดตามกันนะครับ เอาประเด็นแรกก็คือราศีพิจิกราศีพิจิกช่วงนี้ก็ถือได้ว่าช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนี่ก็คือมีความสามารถ มีการยอมรับแล้วก็สามารถฝ่าอุปสรรคในเรื่องของการทำงานได้ นะครับก็คือชนะใจผู้ใหญ่หรือผู้บริหารหรือระดับหัวหน้างาน ประเด็นที่สองก็คือชาวราศีมีนมีพื้นฐานของความซื่อสัตย์เพราะเป็นธาตุน้ำ สามารถเอาชนะ เอาชนะจิตใจของคนรักได้ อาจจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดความหึงหวงหรือการหันหลังให้ชั่วคราว ฉะนั้นท่านก็มีความสามารถในการ มัดใจหรือเอาชนะใจ คนรักคู่รักหรือสามารถฝ่าอุปสรรคเรื่องความเข้าใจผิดไปได้ ประเด็นที่สามเป็นจังหวะของการ ฟื้นฟูธุรกิจในครอบครัวคำว่าฟื้นฟูธุรกิจในครอบครัวก็มีเหตุผลต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลการออกไปทำงานข้างนอก การหยุดชั่วคราวหรือ เงินทุน เงินทุนนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นดังนั้น ฉะนั้นชั่วโมงนี้ชาวราศีพิจิกก็มีโอกาสฟื้นฟูธุรกิจในครอบครัวเป็นการทำงานระหว่างพ่อแม่ลูกพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้กัน ธุรกิจอะไรที่มันเคยทำมา ในอดีตหรือเคยทำมาในอดีตมีกำไรท่านก็เป็นจังหวะที่ท่านจะต้องฟื้นฟูธุรกิจเฉพาะชาวพิจิกนะครับ ประเด็นที่สี่ก็คือญาติผู้ใหญ่นำของมีค่ามาคืนอันนี้มีประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องโฉนด เรื่องที่ดินเรื่องสัญญาหรือเอกสารบางอย่างในอดีตนั้นท่านอาจจะ นำเงินนำโฉนดนำที่ดินหรือนำสัญญาบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับท่านไปทำธุระแต่เมื่อท่านทำธุระเสร็จก็นำสิ่งเหล่านั้นมาคืนก็ถือว่าเป็นจังหวะดีของชาวมีน ราศีที่สองก็คือมาดูราศีธนูราศีธนูประเด็นแรกก็คือเรื่องของต้องห่างนะครับต้องทำใจเรื่องการห่างกันระยะหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ มีความรักมีคนรักหรือเคยใช้ชีวิตคู่มาก่อน การไปทำงานต่างเมืองหรือเดินทางไกลนั้นก็ห่างกันจังหวะหนึ่ง ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการห่างไกลก็คือเรื่องงานคุณภาพของงานและค่าตอบแทนก็สามารถนำเงินมาชำระบัตรเครดิตได้นำเงินมาใช้หนี้ได้อันนี้เป็นเรื่องของชาวธนูที่จะต้องทำใจเรื่องการห่างเหินกับคนรัก ประเด็นที่สองนะครับของชาวธนูก็คือเป็นจังหวะของการ ซ่อมบ้านดูแลบ้าน ปรับปรุงเรือนหอปรับปรุงที่อยู่อาศัยเพื่อรองรับสมาชิกใหม่โดยเฉพาะคนใช้ใช้ชีวิตคู่ ต้องการบุตรต้องการลูกต้องการสมาชิกใหม่ ประเด็นที่สามก็คือนะครับ ชาวมีนมีมีไอเดียหรือมองเห็นของเก่าที่อยู่ในบ้าน นำมาปรับปรุงซ่อมแซมมาขัดสีฉวีวรรณแล้วก็นำออกขายทำการตลาดแล้วก็มีผลกำไรโดยเฉพาะเครื่องมือทางการเกษตร ประเด็นที่สี่นะประเด็นที่สี่ก็คือ ถ้าเป็นคำเตือนครับถ้าลดค่าใช้จ่ายลดอ่าถ้าลดการเดินทางไกลได้ก็จะดีไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลระหว่างประเทศ และก็ เดินทางไกลไปในประเทศเรื่องความบันเทิงเรื่องการสนุกสนานหรือการท่องเที่ยวถ้าลด การเดินทางไกลทั้งในและต่างประเทศได้ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงเงินส่วนนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์ที่ตกอยู่กับชาวราศีธนู ประเด็นที่ห้าประเด็นที่ห้านะครับ ชาวธนูมีช่องทางในการลงทุน หรือเป็นคนที่มองเห็นจังหวะของการ ทำเครื่องประดับ ในระยะเวลาสั้นๆลงทุนในระยะเวลาสั้นๆและได้กำไร ฉะนั้นช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมช่วงนี้นะครับชาวธนูก็ มีช่องทางในการทำกำไร จากเครื่องประดับ นะครับเป็นจังหวะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่มีกำไรงามนะครับ ต่อมามาดูราศี มังกรชาวมังกรมีจุดเด่นอยู่ห้าประการ ประการแรกก็คือธุรกิจกำลังไปได้ดีเลยโดยเฉพาะธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยว ธุรกิจท่องเที่ยวทางน้ำร้านอาหารขนาดกลางขนาดเล็กนะครับฉะนั้นชาวมังกรก็ต้องฉกฉวยโอกาสในช่วงมิถุนากรกฎาให้ได้เพราะว่าเป็นจังหวะที่ธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยว คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องธุรกิจร้านอาหารธุรกิจทางน้ำร้านอาหารขนาดเล็กขนาดกลางก็เหมาะที่จะต้องหา หากำไรจากธุรกิจเหล่านี้ให้ได้ ครับประการที่สองก็คือ ชาวธนูก็เกี่ยวข้องกับความงามความงามก็แบ่งเป็นสองประเภทก็คือความงามของตนเองและความงามธุรกิจทางด้านความงามความงามของตัวเองก็มีเกณฑ์หรือรอมานานแล้วอยากจะทำใบหน้าทำฟันทำจมูก แล้วก็ ศัลยกรรมใบหน้าอันนี้ก็เป็นจังหวะของชาวมังกรแล้วก็ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการศัลยกรรมก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ศัลยกรรมอุปกรณ์ความงามหรือธุรกิจทางด้านความงามก็สามารถทำกำไรได้ ประเด็นที่สามก็คือ ชาวมัง ชาวมังกรนะครับชาวมังกรนี้มี โอกาสมีโอกาสได้สมาชิกใหม่โดยเฉพาะคนที่แต่งงานใหม่หรือใช้ชีวิตคู่ นะครับเป็นความหวังแล้วก็เป็นสิ่งที่รอมานาน ประเด็นที่สี่นะครับประเด็นที่สี่ชาวมังกรเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงเรื่องการตกแต่งที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะวัสดุอุปกรณ์ที่นำเข้าหรือวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในประเทศมีราคาสูงมากก็วิตกกังวลว่าไม่สามารถจะทำตาม ทำตามเป้าหมายได้กลัวงบประมาณหรือเงินที่ตั้งเพดานเอาไว้มันจะเลยแต่ชาวมังกรชั่วโมงนี้สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ประเด็นที่ห้าเรื่องที่ห้า ชาวมังกรโชคดีนะครับชาวมังกรโชคดีเรื่องการเกษตรเรื่องที่ดินเรื่องพืชสวนพืชไร่เรื่องปศุสัตว์เรื่องอาหารทะเลนะครับฉะนั้นชาวมังกรก็ต้องได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้อันนี้คือความโดดเด่นในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมของชาวมังกรนะครับ ต่อมาก็คือราศีที่สี่ก็คือราศีมีน ราศีมีนนี้ก็เป็นจังหวะของการ เก็งกำไร เก็งกำไรจากอุปกรณ์จากเครื่องมือ จากที่อยู่อาศัย แล้วก็จากสิ่งที่ตนเองทำ ไม่ว่าจะเป็นเคยซื้อ ซื้อแล้วก็ประกาศขาย ยังไม่ได้ยิ่งรอนานถ้าเป็นเครื่องมือทางการเกษตรถ้าเป็น รองเท้าถ้าเป็นกางเกงอุปกรณ์ในการแต่งกายหรือที่อยู่อาศัยที่นำมาปรับปรุงซ่อมแซม นำมาปรับปรุงซ่อมแซมซ่อมแซมเพื่อทำกำไรจังหวะนี้เป็นจังหวะของชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้ขายได้มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ โดยเฉพาะอุปกรณ์ทางการเกษตรหรือปรับปรุงที่ดินที่อยู่อาศัยแล้วก็ประกาศขายคือเป็นจังหวะของการทำการตลาดเก่งแล้วก็เป็นจังหวะมีคนเข้ามาซื้อ การเข้ามาซื้อหรือทำการตลาดก็ส่งผลให้ชาวมีนได้กำไร เรื่องที่สองเป็นจังหวะที่คนที่อยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่อยู่อาศัยที่ว่านี้ก็คือหาทำเล ถ้าได้ทำเลใกล้วัดใกล้บ้านใกล้โรงเรียนใกล้ศาลเจ้าใกล้แหล่งบันเทิง ชาวมีนชาวมีนก็สามารถจะต่อยอดเรื่องธุรกิจการค้าการขายที่มีแนวคิดหรือมีไอเดียถ้าได้ที่อยู่อาศัยใหม่ หรือแสวงหาที่อยู่อาศัยใหม่แล้วได้ ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ใกล้แหล่งบันเทิงใกล้โรงเรียนใกล้ศาลเจ้าใกล้วัด หรือใกล้การคมนาคมที่ไปมาสะดวกกับบริเวณเหล่านี้นะครับท่านก็สามารถต่อยอดหรือทำกำไรเขาเขาถือว่าเป็นเป็นสถานที่ที่ถูกโฉลกของชาวมีนฉะนั้นก็เป็นจังหวะ นะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหาที่อยู่อาศัยเมื่อได้เมื่อเจอแล้วก็สามารถทำธุรกิจหรือต่อยอดตามที่ตนเองคิดเอาไว้ถ้าใกล้สถานที่เรียนมาแล้วก็ เขาเรียกว่านำประโยชน์หรือทำประโยชน์ให้ อย่างอย่างสูงสุดหรือมีกำไร ประการที่สามคนคนที่รอเงินคนที่รอเครดิตคนที่กู้ยืมจากสถาบันทางการเงินสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เพื่อทำธุรกิจอะไรบางอย่างท่านก็มีโอกาส มีโอกาสได้หรือสมหวัง สมหวังได้รับการอนุมัติได้รับการช่วยเหลือรับการดูแลจากสถาบันทางการเงิน และก็ดูแลเรื่องเครดิต ข้อสุดท้ายของชาวมีนก็คือ คนที่มีคู่หรือคนใช้ชีวิตคู่ก็มีเกณฑ์ได้โชคจากคู่ อาจจะเป็นความสามารถของเขาหรืออาจจะเป็นการค้าการขายหรือการขึ้นสู่ตำแหน่งหรือการนำความสำเร็จนำทรัพย์นำ เกียรติยศชื่อเสียงของคู่ถ้าเป็นสามีก็คือภรรยาถ้าเป็นภรรยาก็คือสามีสรุปแล้วว่าข้อที่สี่ก็คือชาวมีนโชคดี ที่คู่ประสบความสำเร็จความสำเร็จของคู่ของสามีหรือภรรยาก็คือความสุข เมื่อกี้ผมได้เปิดประเด็นเรื่องของการมีสมาชิกใหม่ ถ้าเป็นมังกรก็มองไปที่ผู้ชายนะครับถ้าเป็นมังกรก็คือมีสมาชิกใหม่ที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ถ้าเป็นธนูสมาชิกใหม่ของชาวธนูก็เป็นผู้หญิงวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำสี่ราศีที่มีจุดเด่นในช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนาก็คือราศีพิจิกราศีธนูราศีมังกรและราศีมีน วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำสิ่งละอันพละน้อยมาฝาก แล้วก็วันนี้ก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรง ชาวพิจิกชาวธนูชาวมังกรมีนแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ